คุณจิ๊บครับ ตะวันฉายอายุเท่าไหร่ครับ ตะวันฉายอายุเท่าไหร่ครับ
อายุหนึ่งปีครับ
หนึ่งปีหนึ่งขวบเท่านั้นเอง
เมรัชนกอ่ะ
โอ้โห นี่ขอโทษนะนี่คือนกพันธุ์
ครับผม เหยี่ยวเหยี่ยวแฮร์ริสครับ
เหยี่ยวแฮร์ริสนะครับปกติเขาจะอายุ
ครับผม
ประมาณเท่าไหร่
ถ้าในธรรมชาติเนี่ยครับอายุจะประมาณสิบปีถึงสิบห้าปีครับ
สิบถึงสิบห้าปี และนี่คือหนึ่งขวบเท่านั้นเอง
ใช่ครับ หนึ่งขวบครับ
แล้วอะไรคืออะไรนะหน่วยขับไล่ติดปีกคืออะไรครับ
คือ ตะวันฉายเนี่ยครับเราฝึกมาเพื่อใช้ไล่นกรบกวน
อืม
ตามโรงงานแล้วก็โรงโรงงานอาคารบ้านเรือนหรือ
หมายถึงเอ่อถ้าสมมุติเราไปที่ไหนแล้วเราเห็นฝูงแบบนกอะไรอะนกพิราบบ้างหรือนกกระจอกที่บินเยอะๆนี่คือนี่คือ
ใช่ครับ
นี่คือการไปไล่กลุ่มนั้นทิ้งถูกไหม
ใช่ครับไล่เพื่อให้เขาหนีไปอาศัยที่อื่นครับ
เอาแล้วมันทำยังไงอะ
ก็เราเราฝึกเขาเนี่ยครับ เพื่อให้บินเข้าไปโจมตีเลยครับ
อ๋อบินเข้าไปหาฝูงฝูงนกเลย
ใช่ครับ ใช่ครับโดยใช้สัญชาตญาณของนกนกเหยี่ยวอยู่แล้วเขาจะเป็นนกนักล่าครับ
อ่า ครับ
เราก็ฝึกให้เขาเข้าไปโจมตีเลย
แล้วไปโจมตีทุกวันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
อ่า
โจมตีทุกวันจนจนนกที่มารบกวนเนี่ยครับ
อ่า
เขา โดยสัญชาตญาณเขาเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าพวกนี้เป็นนักล่าเขาเขาจะกลัว
อ่า อ่า
แล้วเขาก็จะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นครับ
เออโรงงานแถวนั้นโทษนะถ้าเขาจะจ้างเนี่ยเดือนละเท่าไหร่อ่ะ
ก็เดือนหนึ่งก็เลขศูนย์ห้าตัวครับ
ฮะ เดือนนึงคือหลักแสนเลยนะครับ เลขศูนย์ห้าตัวนี่คือหลักแสน
ครับผม ครับ
เพื่อที่จะ เพื่อที่จะเรียกว่าไล่นกที่แบบก่อกวนเหรอโทษทีคุณจิ๊บไปเอาไอเดียนี้มาจากไหนอ่ะ
เอ่อไอเดียเนี่ยจริงๆในในต่างประเทศครับในยุโรปหรือหรือทางอเมริกาเนี่ยก็ทำมานานแล้วครับ
ครับ
และตัวเราเนี่ยก็ชอบเลี้ยงนกพวกนี้จนเราเพาะเพาะพันธุ์ขึ้นมาได้ฟาร์มของเราเนี่ยเพาะพันธุ์ขึ้นมาได้
อ่า อ่า
แล้วทีเนี้ยเราตัวผมเองแล้วก็ทีมงานเนี่ยไม่ค่อยไม่เป็นคนรักสัตว์ก็ไม่ค่อยอยากจะขายพอมันเพาะออกมาได้เยอะๆเนี่ยเราก็เลยเอามาฝึกเขาเพื่อทำงานพวกนี้
อ่า โอ้ฝึกนานไหมกว่าจะใช้งานได้แบบนี้
ก็ฝึกประมาณสามเดือนครับต่อหนึ่งตัวแต่ว่าพอเขาเกิดมาเนี่ยเราต้องเลี้ยงเขาไปก่อนประมาณสี่เดือนครับ
อืม
เพื่อให้พ่อแม่เขาสอนเรื่องเรื่องการใช้ชีวิตก่อนแล้วเราก็เอามาฝึก
อ่าแล้วตะวันฉายนี่มีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง
มีครับสามารถบินโชว์ได้ครับก็
บินโชว์ได้
ใช่ครับบินโชว์ผาดโผนได้ครับ
บินโชว์ผาดโผนงั้นวันนี้เรามาดูความสามารถของตะวันฉายกันเลยครับ
นะครับเดี๋ยวโชว์แรกนะครับ
ครับ
เราจะให้นกบินลอดห่วงแขนของมนุษย์ก่อนนะครับ
อ๋อบินลอดแขน
ใช่ครับ
อ๋อตั้งแบบนี้
ครับผม
เอาละ โอ้โห
เธอนี่มือสั้นนะ
มามา โอ้
เฮ้ยไม่โดนเราเลยอะ
จะเราอย่างเงี้ยแล้วหนีกันหมดเลยอะ
เฮ้ยเมกใจเย็น
โอ้
เฮ้ยใจเย็นกลัว
อย่าให้เกาะอย่าให้เกาะหัวพี่เอกพี่
มาแล้วมาแล้ว
แม่
มายังมาแล้วมาแล้ว มายังมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยเบาๆเนอะ เบาๆอ่ะ
โดนปีกนิดนึง เชิญเลยครับเชิญแนะนำตัวครับ
ชื่อวรรักษ์ประชิมนนท์นะคะชื่อเล่นชื่อป้าแต๋ค่ะอายุหกสิบเจ็ดปีค่ะ
อ่ะป้าแต๋หกสิบเจ็ดแล้วนะอ่ะคนแรกเชิญครับ
จันทร์ศรีอนามชื่อเล่นชื่อแจ่มค่ะอายุหกสิบเก้าปีค่ะ
หกสิบเก้าแล้วครับเอาละท่านต่อไปครับ
นงพงาทีคสวัสดิ์ค่ะชื่อเล่นอาแต๋วค่ะอายุหกสิบเจ็ดค่ะ
รวมกันเป็นสองร้อยสามปีครับ
บอกแล้ว มีมูลมีมูลแต่ไม่เชื่อ
เอาเอาตรงๆนะเทปเนี้ยแจ็คกับลิศมาแจ็คกับลิศมา
นี่ก้าวก้าวเท้าไหนออกจากบ้านเนี่ยผิดทุกข้อเลยเนี่ย
มาถามสักนิดนึงนะครับนี่คือวงอะไรครับ
เบนเนตตี้
ค่ะ
เบนเนตตี้เอ๊ะวงเบนเนตตี้เคยมารายการเราแล้วนี่คือรุ่น
สาม
และรุ่นสามนี่มาเป็น girl group ล้วนๆเลยเหรอฮะ
ใช่
มีกี่คนครับ
ทั้งหมดเต้นแบบเรานี่สิบ สิบห้าแล้วก็มีสเต็ปฟรีสไตล์อีกสี่ค่ะ
ที่บอกว่าเต้นแบบเดียวกันนี่เต้นแบบไหนครับเต้นแบบช้าๆแบบลีลาดเบาๆแบบหรือเปล่าฮะหรือยังไงฮะ
cover เกาหลีค่ะ
cover เกาหลี
เคป๊อปค่ะ
เคป๊อป เคป๊อปนี่กว่าเขาจะเดบิวต์ได้นี่เขาต้องแบบแบบเต็มเต็มที่ซ้อมกันมานานซ้อมกันมานานแค่ไหน
ก็ก่อนโควิดก็หนึ่งเดือนเต็มๆนะคะโควิดอีกเกือบสี่เดือนหลังโควิดอีกหนึ่งเดือนเต็มๆค่ะ
โอ้โหซ้อมกันวันหนึ่งกี่กี่ชั่วโมง
สอง
สองชั่วโมงสมัยสาวๆมีประสบการณ์การเต้นกันบ้างไหมฮะ มีไหมฮะมีพื้นฐานการเต้นมาก่อนไหม
มี
มีเหรอฮะมีมีใครมีอะไรบ้างพื้นฐานอ่ะคุณแจ่ม
พื้นฐานก็บีกินธรรมดา
จังหวะบีกินบางๆเบาๆอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ป้าแต๋วอะ
ก็เป็นนักแข่งค่ะแล้วปัจจุบันนี้เป็นครูสอนลีลาศ
ครูสอนลีลาศด้านหลังแล้วครับ
ไม่ได้อะไรมากมายค่ะคราวนี้ก็จะเต้นสนุกสนานตามเพลงเพื่อให้ร่างกายได้ขยับเคลื่อนไหวเท่านั้นเองค่ะ
ครับคุณพลอยล่ะครับ
ก็เต้นลีลาศแล้วก็สอนลีลาศส่วนตัวด้วยค่ะ
อ๋อนี่พื้นฐาน
สอนตัวต่อตัวเลย
ครับ คุณวีล่ะครับ
บัลเล่กับแจ๊สค่ะ
โอ้โห โอ้เกิร์ลกรุ๊ปนี้ไม่ธรรมดาเลยมีพื้นฐานกันมาก่อนด้วยวันนี้มีมีเพลงอะไรออกมาบ้างฮะ มีเพลง
ที่เปิดอยู่ใน YouTube เนี่ยค่ะ
ชื่อเพลงว่า
วางลงค่ะ
วางลง
ค่ะ
เอาล่ะ ไม่เห็นภาพ ช่วยโชว์ให้เราสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ยินดีค่ะ
เป็นเกียรตินะครับขอบคุณมากนะครับเชิญเลยครับมามาชมโชว์กันเลยเบนเนตตี้รุ่นสามครับ
ค้างคามากมายไม่อาจลืมเสียดายหลายสิ่งให้เพื่อนยืมห่วงคนจะมองร้ายอายุปูนนี้ ห่วงลูกหลานมากมายจะหลีกหนี ร่างกายร่วงโรยยากินเป็นกำกำเศร้าซึมบ้านเมืองมีแต่เรื่องช้ำๆช่างมงช่างมันเต้นรำกันเถิดนา วางลงวางลงวางมันลงไปก่อนเรื่องกระจิตไม่ต้องคิดวางไว้ไกลๆวางลงวางลงจัดชีวิตเป็นทรงใหม่ปล่อยชราออกมาเต้น all day all night วัดว่าเข้าไปก็นานทีจะเข้าไปแค่ตอนที่เพื่อนเสียอยากกินขาหมูให้สุขี แต่หมอห้ามปรามตลอดปี ร่างกายร่วงโรยยากินเป็นกำกำเศร้าซึมบ้านเมืองมีแต่เรื่องช้ำๆช่างมงช่างมันเต้นรำกันเถิดนา วางลงวางลงวางมันลงไปก่อนเรื่องกระจิตไม่ต้องคิดวางไว้ไกลๆวางลงวางลงจัดชีวิตเป็นทรงใหม่ปล่อยชาราออกมาเต้น all day all night
ซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี